สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านสู่การแนะนำ Mitsubishi XFORCE HEV สองพันยี่สิบห้า รถ crossover ที่มาพร้อมกับเทคโนโลยีไฮบริดอันทันสมัย และการออกแบบที่โดดเด่น ไม่เหมือนใครในปี สองพันยี่สิบห้า นี้ Mitsubishi ได้ยกระดับประสบการณ์การขับขี่ให้สมบูรณ์แบบยิ่งขึ้น ด้วยการผสมผสานระหว่างสมรรถนะที่ทรงพลังประสิทธิภาพพลังงานที่เหนือชั้น และความสะดวกสบายที่ตอบโจทย์ทุกการเดินทาง Mitsubishi XFORCE HEV สองพันยี่สิบห้า มา พร้อมกับระบบขับเคลื่อนไฮบริด ที่ให้ทั้งความประหยัดน้ำมันและพลังที่เต็มเปี่ยมระบบนี้ประกอบด้วยเครื่องยนต์สันดาปภายใน และมอเตอร์ไฟฟ้า ที่ทำงานร่วมกันอย่างลงตัวเพื่อให้คุณได้สัมผัสถึงการขับขี่ที่ลื่นไหล และเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมไม่ว่าคุณจะขับในเมืองหรือออกทริปยาวๆ ก็มั่นใจได้ว่าจะประหยัดพลังงาน และลดการปล่อยมลพิษได้อย่างมีประสิทธิภาพ การออกแบบภายนอกของ Mitsubishi XFORCE HEV สองพันยี่สิบห้า นั้นโดดเด่น ด้วยเส้นสายที่คมชัด และล้ำสมัยกระจังหน้าแบบ Dynamic Shield ให้ความรู้สึกมั่นคง และน่าเกรงขาม พร้อมกับไฟหน้าเลดที่ให้แสงสว่างสูง และเพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่ตอนกลางคืนส่วนล้ออัลลอยขนาดใหญ่ และโครงสร้างที่แข็งแรงทำให้รถดูสง่างาม และพร้อมรับทุกสภาพถนนภายในห้อง โดยสาร Mitsubishi XFORCE HEV สองพันยี่สิบห้า ได้รับการออกแบบมาเพื่อความสะดวกสบาย และความหรูหราวัสดุที่ใช้ในการตกแต่ง ภายในเป็นวัสดุคุณภาพสูงนั่งแล้วรู้สึกนุ่มสบาย พร้อมกับระบบปรับอากาศอัตโนมัติ ที่สามารถควบคุมอุณหภูมิได้อย่างแม่นยำแผงมา พร้อมกับหน้าจอสัมผัส ขนาดใหญ่ ที่รองรับระบบมัลติมีเดีย และการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนผ่าน Apple CarPlay และ Android Auto ทำให้คุณสามารถเข้าถึงแอปพลิเคชัน และเพลงโปรดได้อย่างง่ายดายในด้านความปลอดภัย Mitsubishi XFORCE HEV สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมกับระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ที่ทันสมัย เช่นระบบเบรกอัตโนมัติ ฉุกเฉินระบบเตือนการเปลี่ยนเลนระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ และกล้องรอบคันที่ช่วยให้คุณมองเห็นทุกมุมของรถได้อย่างชัดเจน ทุกอย่างนี้ถูกออกแบบมาเพื่อให้คุณรู้สึกปลอดภัย และมั่นใจ ในทุกการเดินทางนอกจากนี้ Mitsubishi XFORCE HEV สองพันยี่สิบห้า ยังมีระบบขับเคลื่อนสี่ล้อที่ปรับได้ตามสภาพถนนไม่ว่าคุณจะขับบนถนนลาดยางหรือทางลุยๆระบบนี้จะช่วยให้คุณควบคุมรถได้อย่างมั่นคง และปลอดภัย ในทุกสถานการณ์สุดท้ายนี้ Mitsubishi XFORCE HEV สองพันยี่สิบห้า ไม่เพียง แต่เป็นรถที่ให้ความสนุกและความสะดวกสบายในการขับขี่เท่านั้น แต่ยังเป็นรถที่ใส่ใจสิ่งแวดล้อม ดวยระบบไฮบริด ที่ช่วยลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ และยังช่วยประหยัดค่าใช้จ่าย ในระยะยาวอีกด้วยขอบคุณทุกท่านที่ติดตามการแนะนำ Mitsubishi XFORCE HEV สองพันยี่สิบห้า ในวันนี้ หากท่านสนใจรถคันนี้หรือต้องการข้อมูลเพิ่มเติม สามารถติดต่อตัวแทนจำหน่าย Mitsubishi ที่ใกล้ที่สุดได้เลยค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุข และปลอดภัยในการเดินทางนะคะ สวัสดีค่ะ